อืมร้อยมากเลย สบายเลยย่า มีคนช่วยพับผ้า โอ้ สวยมากเลยค่ะ ค่ะ อืม สวย เรียบร้อย ขอบคุณนะคะ
ต่อไปช่วยตากผ้า
อืม
อืมไม่ใช่ไม่ใช่ มีผ้าไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะ ผ้ายังไม่ได้ซัก เดี๋ยวค่อยตากนะคะ
อืม อืมฮึ
ทำอะไรอีกดี
ให้ตัดแปะ
ตัดแปะได้ไปไป
ใช่